ดาวโจนส์ปิดร่วงมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ จุดทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐลดลงในวันจันทร์ดาวโจนส์ร่วงมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ จุดหุ้นเทคโนโลยีลงอีกครั้งวอลล์สตรีทอัข้อมูลสำคัญในสัปดาห์นี้รวมผลประกอบการ Nvidia จ้างงานเดือนกันยายน ซี เอ็น บี ซี รายงานดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดวันจันทร์ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสิบแปด ที่ผ่านมาลดลงกว่า ห้าร้อยห้าสิบ จุดท่ามกลางแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะ Nvidia ในขณะที่ Wall Street กำลังรอรายงานผลประกอบการสำคัญในสัปดาห์นี้รวมถึงรายงานผลประกอบการของ Nvidia และข้อมูลการจ้างงานเดือนกันยายน ดัชนีดาวโจนส์ดาวโจนส์อินดัสเทรียลอริร่วง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองสี่ จุดหรือ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบจุดสองสี่ จุดจากแรงขายหุ้น Nvidia Salesforce และ Apple ที่ฉุดดัชนีกลุ่มบลูชิปลดลง ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสี่หนึ่ง จุด และ NASDAQ NASDAQ Composite ดิ่ง ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดจุดศูนย์เจ็ด จุด ราคาหุ้น Nvidia ร่วงลงเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนประกาศผลประกอบการไตรมาส สาม ซึ่งมีกำหนดหลังปิดตลาดวันพุธนี้หุ้นกลุ่มชิป AI และบริษัทที่เกี่ยวข้องถูกกดดันจากความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับมูลค่าหุ้นที่สูงเกินจริงขณะที่ Blue Owl Capital ซึ่งเป็นผู้ให้กู้เอกชนลดลงเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเรื่องการปล่อยกู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างศูนย์ข้อมูล AI ในปัจจุบัน รอส เมฟิลด์นักกลยุทธ์การลงทุนจากแบร์ระบุว่า สิ่งสำคัญสำหรับ Nvidia คือการยืนยันว่าความต้องการยังคงมีอยู่ และยังไม่เห็นสัญญาณชะลอตัวแต่ถ้าไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมคำถามถัดไปที่ยังค้างคาอยู่ก็คือ เรารู้ว่ามีความต้องการด้านการประมวลผลแล้วผลตอบแทนจากการลงทุนของบริษัทที่ซื้อชิปเหล่านี้คืออะไร